วันนี้เป็นวันแรกที่เรา ลองเอากระจกมาติดที่ประตูนะครับ เพราะว่าแมว ที่นี่ แอบหนีบ่อยมากเลย ดูปฏิกิริยาเขานะครับ ดารา สงสัยนะครับมีสงสัย ดารา สงสัยใหญ่ ดารา ดารานี่ลงมา ดารา ก็ยังสงสัยอยู่นะฮะ เพราะเขาบอกว่าวิธีนี้ก็คือจะทำให้ แมวกลัวนะฮะไม่กล้าออกไป ที่ไหนได้นะโอ้โห ดูใหญ่เลยตอนนี้ไม่ต้องไปไหนเลยดูกระจก ดารา